สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮอร์โมนภาคสองตอนจบ เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่วินมันกลับมาเที่ยวแบบสนุกสุดเหวี่ยงอีกแล้ว แถมยังใช้ยาเหมือนเดิมอีกต่างหาก แต่เหมือนครั้งนี้ร่างกายมันเริ่มจะรับไม่ไหวนั่งทรุดอยู่กับห้องน้ำแบบนั้น วินตัดสินใจโทรหาขวัญทันที พอขวัญรับสายได้ยินเสียงวินก็ตกใจมากพยายามเรียกวิน บอกให้วินตั้งสติไว้ห้ามหลับ แต่ด้วยพลังม้าก็ทำให้วินช็อกสลบไป ขวัญไม่รอช้ารีบให้แม่พามาหาวินที่โรงพยาบาลทันที พร้อมกับรีบโทรตามหมอกให้มาด้วย ตัดมาที่โรงพยาบาลระหว่างที่ขวัญกับแม่นั่งรอหมอกอยู่ หมอกมันก็รีบวิ่งหน้าตั้งมาเลย มาถึงก็ถามขวัญกับแม่ว่าวินเป็นยังไงบ้าง แม่ขวัญก็บอกว่าหมอกำลังปั๊มหัวใจให้วินอยู่ ขวัญก็เอาแต่นั่งร้องไห้ หมอก็ถามขวัญอีกว่าเรื่องนี้ใช่ไหมที่ขวัญไม่ยอมบอกเขา สักพักหมอก็เดินเข้ามาบอกทุกคนว่าวินปลอดภัยแล้ว ขวัญหมอกและแม่ก็รีบเดินเข้าไปหาวินทันที แต่ดูเหมือนขวัญจะเป็นห่วงวินมากเป็นพิเศษ ร้องห่มร้องไห้บอกวินว่าเธอขอให้วินเลิกยาได้ไหม หมอก็ได้แต่มองภาพบาดตาบาดใจอยู่แบบนั้น ตัดมาตอนเช้าหมอกเข้ามาคุยกับวินสองคนในห้อง ถามวินว่าทำไมถึงไม่บอกเขา วินก็บอกว่าเขายังไม่พร้อม และวินก็ขอโทษที่ทำให้หมอกกับขวัญมีปัญหากัน แถมยังบอกอีกว่าเขารู้ว่าหมอกหึงเขากับขวัญ เขาจะเคลียร์กับหมอกเรื่องนี้ไปเลย วินบอกว่าเขาก็ชอบขวัญเหมือนกัน ได้ยินแบบนั้นทำเอาหมอกถึงกับหน้าเศร้าเลยทีเดียว แต่วินก็บอกอีกว่าคนแบบเขากับคนแบบขวัญไม่มีวันไปกันรอดหรอก แต่กับหมอกมันเป็นไปได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องเขากับขวัญแล้ว ตัดมาที่หมอกเดินมาส่งขวัญที่บ้านอย่างโรแมนติกอีกแล้ว หมอกถามขวัญว่าพรุ่งนี้ไปไหนไหมเพราะมันคือวันครบรอบของหมอกและขวัญ แต่เหมือนขวัญจะลืม เธอถามหมอกว่าชวนวินไปดูหนังไหม หมอบอกว่าให้หาอะไรให้วินทำ ได้ยินแบบนั้นทำเอาหมอกถึงกับคิดมากอีกแล้ว เพราะอะไรอะไรขวัญก็นึกถึงแต่วิน หมอกก็ยังถามอีกว่าหลังจากนั้นอยากไปไหนต่อไหม ขวัญก็บอกว่าเธอไม่ได้คิดไว้คงจะกลับบ้าน พร้อมกับถามหมอกกลับว่าหมอกจะไปไหนหรือเปล่า หมอกก็เลยตีหน้าเศร้าบอกไปว่าเปล่า วันต่อมาทั้งสามคนก็มานั่งดูหนังด้วยกัน หมอกก็เข้าโหมดจริงจังอีกแล้วไม่สนใจใครทั้งนั้น วินมันก็ชวนขวัญกินน้ำทำเอาซะหมอกเหมือนรู้สึกตัวแล้วก็คิดได้พร้อมกับเอนตัวลงมานั่งที่เบาะเหมือนเดิม หลังจากดูหนังเสร็จวินก็ขอแยกตัวกลับไปก่อน หมอก็รีบเอาของขวัญออกมาให้ขวัญทันที บอกว่าเป็นของขวัญวันครบรอบสี่เดือน ขวัญก็ไม่รอช้ารีบแกะออกมาดูทันที พร้อมกับบอกว่าชอบมาก หมอก็ถึงกับยิ้มปลื้มปริ่มเลยทีเดียว แล้วก็ชวนขวัญกลับบ้าน ตัดมาที่ตอนเช้าแม่ดาวขับรถไปส่งดาวที่โรงเรียน ดาวก็ตัดสินใจบอกแม่เรื่องเรียนพิเศษคอมพิวเตอร์ที่แม่จะให้ไปเรียน เขาขอไม่ไปเรียนได้ไหม แม่ก็ไม่ว่า บอกว่าถ้าไม่อยากเรียนก็ไม่เป็นไร แม่แค่อยากให้ใช้เวลาตอนปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ ดาวก็เลยบอกว่าเธออยากเขียนนิยาย แม่ก็ยิ้มดีใจที่ได้ยินแบบนั้น ดาวบอกอีกว่าเธอจะส่งนิยายเข้าประกวดเผื่อจะได้รับรางวัล แม่ก็สนับสนุนเต็มที่เลย แถมยังอยากเห็นอีกว่านิยายของดาวจะเป็นยังไง ดาวก็ยิ้มดีใจไม่หุบที่แม่เข้าใจ ยิ้มไม่ทันได้เมื่อยปากแม่ก็ถามเรื่องก้อยว่ายังได้คุยกันอยู่ไหมดาวก็หน้านิ่งแล้วก็บอกว่าไม่ได้คุยแล้วแม่หลังจากที่ทบทวนเรื่องราวต่างๆก็ถามดาวว่ายังอยากคุยกับก้อยอยู่ไหมถ้าอยากก็ลองดูแล้วคำตอบของดาวก็แน่นอนว่ายังอยากคุยกับก้อยอยู่ที่โรงเรียนไผ่นั่งอยู่คนเดียวส่งข้อความไปถามเฟิร์นว่าเป็นยังไงบ้างแต่เฟิร์นก็ยังไม่ทันได้ตอบสไปซ์เห็นไผ่นั่งอยู่คนเดียวก็เดินเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบถามไผ่เรื่องเรียนต่อไผ่บอกว่าเขาไม่ค่อยหวังอะไรมากพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าถ้าจะเรียนมหาลัยเอกชนแต่เขาจะลองสอบเข้าดูเผื่อจะติดจะได้มีอะไรให้พ่อแม่ภูมิใจบ้างสไปซ์ก็เสนอตัวเต็มที่ว่าเดี๋ยวจะติวให้และสไปซ์ก็ไม่พลาดที่จะถามเรื่องของเฟิร์นว่าเฟิร์นเป็นยังไงบ้างไผ่ก็นิ่งไปเลยสไปซ์เลยบอกว่าถ้าไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำหน้าเศร้าไผ่เขาก็บอกว่าเล่าได้เฟิร์นทำแท้งไปแล้วสไปซ์ก็ช็อกไปเลยแถมยังเป็นห่วงเฟิร์นอีกไผ่ก็เล่าไปรู้สึกเสียใจไปเขารู้สึกแย่ไปหมดจนแสดงออกมาชัดเจนสไปซ์ถึงกับจับมือปลอบแล้วก็เศร้าตามไปเลยไผ่ถามสไปซ์กลับเรื่องพอสสไปซ์ก็บอกว่าเขาเลิกกับพอสไปแล้วไผ่ก็ถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงเลิกแต่สไปซ์ก็ไม่ตอบมองหน้าไผ่เหมือนให้รู้ว่าเพราะยังรักไผ่อยู่และในวันนี้โรงเรียนมีการจัดงานปัดฉิมอำลาม หก ดาวกำลังเตรียมงานอำลาเธอแจกสติกเกอร์รูปหัวใจให้นักเรียนทุกคนให้เขียนความในใจให้กับใครก็ได้ในโรงเรียนแก๊งขี้นินทาก็ไม่รอช้ารีบวิ่งเข้ามาเอาสติกเกอร์ให้ไวบักโนบิตะสมพงษ์ก็เอากับเขาด้วยรับสติกเกอร์แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปให้ใครและนักเรียนชั้นม หก ก็พากันทยอยมารับสติกเกอร์ไปเหมือนกันถึงเวลาเข้าแถวหน้าเสาธงผอ.ก็ยืนพูดพูดสนุกจนนักเรียนนั่งหาวกันปากกว้างเลยแล้วขวัญก็ได้ออกมาเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นม หก พูดความในใจขวัญก็พูดถึงเรื่องคนข้างๆว่าทุกคนเจอกันทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเวลาที่เจอเรื่องร้ายๆก็จะมีคนอยู่ข้างๆช่วยให้ผ่านไปได้คนข้างๆก็คือเพื่อนพี่น้องและก็ครูทุกคนหลังจากที่ง่วงๆก็นั่งฟังอย่างตั้งใจไม่เหมือนตอนที่ผอ.พูดเลยในห้องเรียนของดาวดาวก็สติกเกอร์ที่วาดรูปชูนิ้วก้อยส่งให้ก้อยก้อยก็หยิบมาดูแล้วก็มองหน้าดาวทั้งคู่กำลังจะซึ้งก็มีหนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานมาตะโกนเรียกก้อยไปกินข้าวด้วยกันทำเอาดาวถึงกับมองตามหน้าเศร้าเลยตอนพักกลางวันสไปนั่งกินผลไม้กับขวัญอยู่ผู้ชายในโรงเรียนก็พากันเอาสติกเกอร์มาให้สไปกันใหญ่จนขวัญอิจฉาแต่อยู่ๆบักสมพงษ์ก็เดินเข้ามาสะกิดขวัญแล้วก็ยื่นสติกเกอร์ให้ขวัญบอกว่าให้ให้ขวัญก็ถามเพื่อความแน่ใจว่าให้ขวัญหรอขวัญรับมาก็อ่านข้อความในนั้นมันเขียนว่าสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดคุณชอบผมไหมไม่รู้แต่ว่าผมชอบคุณมันร้ายจริงๆไงแว่นนี่สไปถึงกับหลุดขำเลยทีเดียวสมพงษ์ก็ถามย้ำอีกว่าแล้วขวัญชอบคุณไหมสาวแว่นคนนี้ได้ยินก็รีบเดินเข้ามาหาแล้วก็บอกว่าแหวะแล้วก็ทำหน้าบึ้งก่อนจะวิ่งหนีไป ขวัญก็เลยเป็นแม่สื่อให้บอกบักสมพงษ์ว่าคนนั้นน่ะชอบคุณให้ไปง้อเร็วแล้วก็คืนสติกเกอร์ให้สมพงษ์มันก็ทำท่าดีใจเหมือนถูกหวยที่มีคนมาชอบยิ้มเขินแล้วก็วิ่งตามสาวแว่นไปทันทีหลังจากนั้นสไปก็ถามขวัญว่าเอาสติกเกอร์ให้หมอกไปหรือยังขวัญบอกว่ายังไม่ได้ให้ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรดีแล้วก็ถามสไปกลับว่าสไปจะเอาไปให้ใครสไปก็ส่งให้ขวัญแล้วก็เขียนข้อความว่าแรดบ้างก็ได้รักแกนะขวัญก็เลยจะให้สไปบ้างแล้วบอกว่าจะเขียนว่าเลิกแรดบ้างก็ได้มวยถูกคู่จริงๆทั้งสองคนคุยเล่นกันเสร็จก็กำลังจะลุกไปแล้วก็ต้องเบรกหัวทิ่มเพราะว่าเจอออยเดินมาพอดีออยที่ยังรู้สึกผิดอยู่ก็เดินทำหน้าจ่อยๆหวัดดีสไปและขวัญก่อนจะรีบเดินไปในห้องของภูเพื่อนๆก็คือฮากับสติกเกอร์ของเพื่อนที่ผู้หญิงเอามาให้ภูนั่งเขียนข้อความแบบยาวเหยียดนั่งมองทีไปเขียนไปพอเขียนเสร็จทำท่าจะลุกเอาไปให้ทีแล้วก็เปลี่ยนใจขยำทิ้งแทนแล้วก็เดินเอาไปทิ้งถังขยะทีหันไปเห็นตอนภูกำลังทิ้งพอดีพอภูออกจากห้องไปทีก็ไปเก็บมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นในสติกเกอร์เป็นข้อความที่ภูเขียนขอโทษทีทีก็อ่านไปยิ้มไปหลังเลิกเรียนนักเรียนทุกคนก็พากันเขียนเสื้ออำลากันหมอกก็เดินถ่ายรูปเท่ๆเหมือนเดิมหมอกให้สไปเขียนเสื้อให้สไปก็ถามเรื่องขวัญหมอกว่าเขายังคิดกับขวัญเหมือนเดิมแต่ขวัญจะคิดยังไงกับเขาไม่รู้แต่เขาจะทำดีกับขวัญต่อไปพระเอกจริงๆสไปก็เดินหน้าเชียร์หมอกสุดกำลังตัดมาที่ทีเดินขึ้นบันไดมาเจอกับเต้ยเต้ยถามทีเรื่องเรียนต่อแล้วก็ให้ทีเซ็นเสื้อให้ทั้งสองคนก็ต่างให้กำลังใจกันหลังจากนั้นทีก็เดินมาหาภูแล้วก็ยิ้มให้ภูเบาๆบอกให้ภูเซ็นเสื้อให้ภูก็ยิ้มหน้าบานที่ทีหายโกรธรีบเข้าไปเซ็นให้ทันทีก่อนที่จะกอดลากันแบบแมนๆพอทีเดินไปหลังภูก็มีสติกเกอร์ติดไว้ว่ากูไม่เคยโกรธมึงเลยทีก็เดินยิ้มเป็นคนบ้าไปเตยมาหาหนมปังที่ห้องเรียกให้หนมปังออกมาหาหนมปังก็เดินออกมาหาแบบดึงหน้าตึงแทบขาดอีกแล้วเตยก็ส่งสติกเกอร์ที่เขียนคำขอโทษให้หนมปังรับมาแล้วก็ฉีกมันทิ้งไปต่อหน้าเต้ยเลยเตยเป็นบุคคลที่น่าสงสารอีกแล้ววินที่พ่อแม่มาส่งตัวให้รักษาตัวที่โรงพยาบาลก็นั่งดูรูปเพื่อนในเฟซแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยช่วงหัวค่ำที่โรงเรียนก็จัดงานเลี้ยงอำลานักเรียนทุกคนก็มาร่วมงานกันคึกคักบักไผ่กับแก๊งหัวหลิมมันก็แอบเอาเครื่องดื่มมึนเมาเข้ามากินภูก็มาร่วมกับเขาด้วยตาเดินมาเอาน้ำที่ซุ้มน้ำบักบ๊อบมันก็เดินเข้ามาเอาน้ำแข็งเหมือนกันตาก็ง้อเพื่อนโดยการเอาเป๊ปซี่ชนแขนเพื่อนไปหนึ่งทีแล้วก็ถามว่าขนมปังเป็นยังไงบ้างป๊อปก็บอกว่าน้องเขาโอเคแต่อีกนานกว่าจะหายบักป๊อปมันก็ขอพูดกับต้าคำหนึ่งว่าสิ่งที่ต้าทำแม่งเหี้ยมากแต่ก็ช่างมันถือว่าได้ด่าต้าแล้วเดี๋ยวเขาดูแลน้องสาวเขาเองแล้วก็ให้ต้าจ่ายค่าเสียหายด้วยร่างกายให้เอาตูดให้มันถีบตาก็หันตูดให้มันก็ถีบซะต้าตัวปิวเลยสไปที่ดื่มเครื่องดื่มมึนเมามาก็เริ่มอื่นๆเดินมาแซวหมอกเรื่องไม่ยอมเอาสติกเกอร์ให้ขวัญสักทีเธอก็เลยขอสติกเกอร์นั้นไปแต่หมอกเขียนข้อความลงไปซะแล้วเลยบอกให้สไปไปหาวิธีลบเอาเองและสไปก็เดินออกไป ทางด้านของต้าหลังจากที่โดนป๊อปถีบตูดแล้วก็เดินมาหาเต้ยทั้งคู่กำลังจะเดินเข้าหากันแบบซึ้งๆหนมปังก็ยังไม่ยอมหยุดอาฆาตแค้นสุดๆเหมือนแบบตายได้เป็นตายเดินเข้าไปแทรกกลางระหว่างสองคนแล้วก็จัดการเขวี้ยงแก้วน้ำในมือลงพื้นซะแตกกระจายเลยเต้ยกับต้ากระโดดหลบแทบไม่ทันสุดยอดจริงๆหนมปังเดินกลับมาหาออยและซันซันก็จับไหล่ปอบออยก็บอกให้หนมปังใจเย็นเดี๋ยวเธอตักของกินมาให้พอออยเดินไปบักซันมันก็เริ่มปฏิบัติการจีบหนมปังบอกว่ามันเล่นกีตาร์เป็นนะแล้วก็ส่งมือให้หนมปังจับหนมปังก็ไม่ค่อยจะใจง่ายสักเท่าไหร่จับมือซันแล้วก็เดินไปด้วยกันปล่อยให้ขนมในมือของออยเป็นหมันไปเลยออยถึงกับว้าเหวอีกแล้วตัดมาที่หน้าเวทีถึงเวลาที่คอนเสิร์ตจะเริ่มเล่นแล้วก็เป็นวงอื่นไม่ได้เลยนอกจากซีสเคปเจ้าเก่าเจ้าเดิมและพิธีกรก็เป็นบักป๊อปคนเดิมพอเริ่มเล่นทุกคนก็สนุกสนานกันใหญ่ครูนิพนธ์ก็มายืนตบมือยิ้มกุ้มกิ่มอยู่ข้างเวทีได้เห็นรอยยิ้มของครูนิพนธ์สักทีวงซีสเคปก็ร้องเพลงได้มันมากหนมปังก็เต้นไปมองซันไปแล้วก็ยิ้มไปพอหันมาเห็นตาก็หุบยิ้มทีนึงแทบจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วและในงานนี้ก็มีเซอร์ไพรส์สุดๆเมื่อพวกพี่จอมวงซีสเคปรุ่นเก่ากลับมาร่วมบนเวทีด้วยทุกคนก็เต้นกันอย่างเมามันมากเต้นจนลืมบ้านเลขที่กันเลยทีเดียวแม้แต่บักโนบิตะสมพงษ์มันก็เต้นแว่นแทบหลุดพอเล่นเพลงแรกจบซันก็เริ่มร้องเพลงที่สองเป็นเพลงช้าโดนใจคนมีความรักเสียงกรี๊ดก็ยังไม่มีแผ่วไม่กลัวหลอดลมอักเสบกันเลยตรงหน้าเวทีภูกับทีก็กอดคอกันฟังเพลงโดยมีนนท์ยืนมองอยู่ข้างๆแบบหน้าเศร้าๆทีหันไปมองเจอนนท์พอดีนนท์ก็พยักหน้าให้ทีเบาๆตาที่เล่นกีตาร์อยู่ก็มองไปที่เต้ยเต้ยก็ยืนเศร้าอีกแล้วนี่เวทีคอนเสิร์ตหรือศูนย์รวมคนเศร้ากันแน่สไปก็เริ่มเมาแบบยืนไม่อยู่แล้วเดินไปบอกขวัญว่าหมอกมันรักแกนะอะไรอะไรมันก็ขวัญจนขวัญถึงกับไล่ให้สไปไปกินน้ำเลยไผ่ที่คอยมองสไปอยู่ตลอดเวลาก็เดินตามสไปออกไปหลังจากนั้นขวัญก็เข้าไปหาหมอกถามหมอกว่าโอเคไหมแล้วก็เหลือบไปเห็นสติกเกอร์ที่หลังหมอกมันเป็นของหมอกที่เขียนให้ขวัญและสไปขอไปขวัญถึงกับยืนซึ้งไปเลยดาวก็ยืนมองก้อยอยู่กับผู้ชายแบบเหงาเงาหลังจากนั้นไผ่ก็ออกมาหาสไปที่นั่งเมาอยู่ข้างนอกไผ่นั่งลงข้างๆสไปก่อนที่สไปจะซบลงไปที่ไหล่ของไผ่หวานสุดๆไปเลยเช้าวันต่อมาเป็นวันปิดเทอมที่บ้านของขวัญขวัญนั่งดูของขวัญที่หมอกให้ในวันครบรอบแล้วก็สติกเกอร์ที่ขวัญยังไม่ได้ให้ใครสักพักขวัญก็ตัดสินใจโทรหาหมอกชวนหมอกไปเดินเล่นหมอกก็ยิ้มดีใจแบบเก็บอาการสุดๆทางด้านตาและพวกสามแสบมันก็มานั่งฟังเพลงเตรียมปล่อยลง YouTube แต่ตาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในเพลงสักเท่าไหร่ซันมันก็เลยหัวหมอบอกต้าว่าแต่งเพลงนี้ให้ใครก็เอาไปให้คนนั้นฟังตัดมาที่ทีกำลังเก็บของจะย้ายกลับบ้านบักนนเด็กแสบมันก็มาหาทีนั่งนิ่งๆสักพักก่อนจะไปเปิดประตูให้นนบอกว่าเขาเอาดิกมาคืนทีไม่ยอมรับจากมือนน บอกให้นนท์เอาไปวางไว้ที่โต๊ะ นนท์ก็เดินเข้ามาในห้องมาช่วยทีเก็บของ ทีก็ยังทำตัวเป็นผู้ชายที่แสนดีแยกหนังสือไว้ให้นนท์ด้วย ทั้งคู่ก็กลับมายิ้มมาคุยกันปกติ นนท์มันเก็บได้ไม่ถึงสามวิก็ขอเอาหนังสือที่ทีให้ขึ้นไปเก็บที่ห้องก่อน พอนนท์ออกไปทีก็หยิบดิกที่นนท์วางไว้มาดูแล้วก็ยิ้มเหมือนคิดถึงอะไรอยู่ ทางด้านของหมอกกับขวัญก็มาเดินเล่นกัน มือขวัญชนกับมือหมอกแต่หมอกก็ไม่กล้าจับ ขวัญก็เลยโชว์ความเป็นกุลสตรีจับมือหมอกเองซะเลย ทั้งคู่ก็เที่ยวเล่นกันอย่างสนุกสนานตามภาษาแฟน ก่อนจะกลับหมอกก็ขอบคุณขวัญที่ชวนเขามาในวันนี้ แล้วก็บอกรักขวัญ ขวัญยืนนิ่งน้ำตาคลอร้องไห้ออกมา หมอกก็พยายามกั้นน้ำตาตัวเองเหมือนกัน บอกขวัญว่าไม่ต้องพยายามแล้ว เขาเข้าใจแล้วคนไม่รู้สึกก็คือไม่รู้สึก ขวัญก็ได้แต่ยืนขอโทษหมอกอยู่แบบนั้น หมอกก็เช็ดน้ำตาให้ ทั้งๆที่ตัวเองก็อยากจะร้องไห้โฮ แล้วทั้งคู่ก็กอดลากัน คราวนี้หมอกกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่น้ำตาไหลท่วมหน้าเลย ที่บ้านของเต้ย เต้ยนั่งดูทีวีกับแม่อยู่ในคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตของนักเรียน เขาก็นึกถึงต้าตอนเล่นดนตรีขึ้นมาเลย สักพักโทรศัพท์เต้ยก็สั่น ต้าเป็นคนโทรเข้ามานั่นเอง เต้ยเห็นเป็นชื่อต้าก็ดีใจมากรีบวิ่งไปแอบรับสายตรงบันได ต้าบอกให้เต้ยฟังเพลงให้หน่อยแล้วก็เปิดเพลงที่เขาแต่งให้เต้ยฟัง เต้ยก็ฟังไปยิ้มไปนึกถึงวันเก่าๆของเขากับต้า ฟังจบเต้ยก็บอกว่าโอเคขึ้นเยอะเลย เธอชอบ แล้วเต้ยก็ถามว่าต้าอยู่ที่ไหนเขาไปหาได้ไหมมีเรื่องจะคุยด้วย ต้าก็บอกว่าให้ออกมาหน้าบ้านดิ เต้ยออกมาก็เจอต้ายืนอยู่ที่หน้าประตูแบบเท่ๆ เซอร์ไพรส์สุดๆ ต้าก็ถามเต้ยว่ามีอะไรจะคุยกับเขา เต้ยก็บอกว่าเขาอยากจะบอกต้าว่าให้พระคุ้มครองนะ ขอให้สอบได้ดีๆ ขำปอดแทบพังเลยตาก็เออไปเลยถามเต้ยว่ามีเรื่องจะคุยด้วยแค่นี้หรอ เต้ยก็รวบรวมความกล้าบอกว่าคิดถึงแกว่ะทำเอาตายิ้มหน้าบานเลย เต้ยก็เขินตัวบิดอยู่แบบนั้น พอถึงวันสอบแกดแพดทุกคนก็มาตั้งหน้าตั้งตาสอบ หลังสอบเสร็จบักป๊อปมันก็ถอดเสื้อตะโกนโหวกเวกโวยวายแหกปากว่า freedom ลั่นโรงเรียนเลย หลังวันสอบทุกคนก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง เต้ยกับตาก็ยังคุยกันอยู่ทุกวัน สไปก็คอยส่งรูปให้ไผ่ดูไผ่ก็ยิ้มมีความสุขสุดๆทุกครั้งที่ได้ดู ขวัญก็ส่งข้อความไปหาวินว่าสู้ๆ หมอกและตาก็มาเยี่ยมวินที่โรงพยาบาล เป็นเพื่อนที่แสนดีจริงๆ จบลงไปแล้วสำหรับฮอร์โมนภาคสองตอนจบตอนที่ สิบสาม เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย